เขาเป็นอะไร นะครับ ก็ สังสรรค์กันนี่แหละนะครับสังสรรค์ นะครับ ก็ ภาพพจน์เนาะ ก็ไม่ไม่เหลือแล้วแหละนะครับเขาพี่พี่ เอฟ ซี รู้แล้วแหละว่าพวกผมมีสังสรรค์อยู่ ก็สังสรรค์ไปสังสรรค์มาพอตกดึกมาคือมันง่วงไงพวกเราต้องเดินทางกลับมาขอนแก่นประมาณสี่ชั่วโมง ก็นอนนะครับนอน นอนไปสักพัก มันเป็นอะไรไม่รู้ ผีเข้ามันหรือเปล่านะครับนุกนดลไม่รู้เหมือนกัน นะครับ ไป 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 นุกมึงสิเอิ้นเฮ็ดหยังมันดึกแล้วเต้นเขาข้างๆเขาสิว่าอั่น ไป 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 มึงสิเอิ้นเฮ็ดหยังนุก เต้นข้างๆเขานอนแล้ว คือเขาดื่มมันมีกลุ่มๆนะครับ บ่แม่นละเมอครับ ตั้งใจนั่นแหละคน คนคือหนักไง ดื่ม ดื่มนะครับดื่มก็มีกันบ้างมีเมาๆนิดๆนะครับรักษาพระพุทธให้เพื่อนหน่อยนะฮะ ก็ดื่มไป ไป ก็ประมาณนอนด้วย อยากนอนด้วย อยาก แต่ไม่นอนนะ ขอผ้าห่มนะ ผ้าห่มมีนกผ้าห่มเด้ผ้าห่มห่มใช่ไหมผ้าห่ม อยากได้ผ้าห่มไป เอาผ้าห่มไหมเนี่ย ประมาณเนี้ย แล้วก็งอน ไป ไป ผ้าห่ม นี่เด้หก ผมก็เอาผ้าห่มห่มให้มัน ห่มแล้วปกหัว ปกหัวมันกับเบาโบเศร้า มันเป็นอะไรไม่รู้ ผีเข้ามาหรือเปล่า ไป นอนด้วย เอาผ้าห่มให้หน่อย อยากได้ผ้าห่มนี่เด้ผ้าห่มกับห่มนะแม่เขาไม่ให้อยู่ ห่ม ผ้าห่ม ไป ไป ก็สติตาย มันก็ประชดประชันชีวิตมันไป ก็สันติ เอ่อ จะนอนนอกเต็นท์ให้หมอกลงเป็นใคร แล้วก็จะช็อกหัวใจไว้ กับไม่ไผบอกน้อง มันก็เว้าไปตามภาษามันน่ะไป ไป ผมดู ห่มนะแม่นี่เด็กกับห่มนะกับห่มเด็กก็ห่มแก๊กกันอยู่เนี่ย ห่มนะแม่ให้เขานอน ไป พอตื่นเช้าขึ้นมาทีนะ อ่า ไปอาบน้ำผมไปอาบน้ำมี อาจจะไปเต็นท์ข้างไหมไม่รู้ว่าเสียงอะไรเมื่อคืนนี่มัน อะไร ปุ๊ปี้อะไร ปลายเป้ยอะไรไม่รู้ แม่งกูไม่ได้นอนทั้งคืนเลย แล้วพูดดีด้วยนะ แม่งกูไม่ได้นอนทั้งคืนเลยดอก เนี่ยพูดแบบนี้เลย คือเขา เขาไม่รู้ว่าใคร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 เรียกใคร แม่ง คือแบบกูกูจะนอนไงมึงสี่ทุ่มคือเขาเงียบกันหมดแล้วกูจะนอน ทีนี้แม่งเสียงอะไรไปไปทั้งคืนแล้ว คือกูไม่ได้นอนไง ผมไปอาบน้ำผมแอบฟัง ผมแอบฟัง ไปเมื่อคืน บาสั้นแต่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราเป็นใคร เพราะว่าเรายังไม่ปรากฏตัวให้เขาเห็น เป็นเต็นท์ข้างๆนะมั้ง เบ้าไปบ้านเนี่ยเขาก็จมไปแล้ว เสียงดังมาก แต่มันมีแต่คำเดียวอ่ะมันไม่เหมือนแบบการสนทนาที่มันแบบ เหมือนดื่มแล้วห้องห้องแล้วก็เบ้ากันแล้วเสียง มันมีเสียงเดียวอ่ะ มันเสียงเหมือนแบบว่า งัวน้อยเรียกหาแม่ งัวหน่อยงัวหน่อยเอื้อนหาลูกหาแม่ไหม อย่างนั้นแหละ คนข้างเตียงก็สงสัย นะครับ สงสัยว่าเป็นอะไรมันไม่รู้มันเป็นอะไร ในความในใจมันอยากไปหาเขาแต่เพื่อนไม่ให้มันไป มันจะดูไม่ดีแล้วเต็นท์ไปไปโอ้แต่มันเต็นท์สองพันห้ามันเป็นเต็นท์เดียว มันเป็นเต็นท์ที่ คือพวกเราอ่ะไปเช่าเต็นท์มันไม่พอกัน ไปไปโอ้ก็เลยเสียสละ ไปนอนอยู่เต็นท์เต็นท์เดียวมันเป็นเต็นท์เดียวเต็นท์สองพันห้าแต่ว่าพวกผมมาสี่พันห้านอนได้สี่คนสองไปไปสองพันห้าหรือเปล่านะครับ ก็ไปนอนคนเดียวสิไปยังเขาสินอนสินอนแย่กันจังใด ได้ ก็ไป เบิดขึ้น เบิดขึ้น